อายุเป็นแค่ตัวเลขอ่ะเราส่วนมากจะไม่ได้
ขนาดนี้
โฟกัสไปที่อายุ
อ่า
ตัวเลขนี่ไม่สนใจเอาที่หน้าวัดระดับ
เอาที่หน้าวัดระดับ
เอาที่หน้าไว้ประดับ
วัดไปหน้าไปเลย
เพราะว่าคนไม่ได้รู้อายุเราอยู่แล้วเวลาเดิน
ใช่แล้ว
อ่า
ข้างนอก
ถ้าเราไปที่เขตไปอะไรแล้วรับรองเขาไม่ให้อยู่แล้วแหละ
อืม
เขาบอกตัวปลอม
สูงอายุใช่
นะ
มันไม่ต้อง
ไหนไหนพี่ลองลุกลุกลุก
อืม
ไหนขอดูดู
โอ้ยวันนี้แต่งตัวสวยพี่
แต่งตัวสวยอะต้องลุกหน่อยคนอายุ
หมุนตัวสักสองรอบพี่หมุนตัวสักสองรอบ
นี่ ดู
ดูคนอายุ 60 จริงนะ
หน้าสวยแล้วชุดนะฮะนี
อืม่
เขาจะจำหน้าพี่ได้ไหมเนี่ยก่อนทำเนี่ย
มากกว่า
เขางงกันไหม
เนี่ยจากก่อนทำกลายเป็นหลังทำเนี่ย
เนี่ย
ขออนุญาตปิดตรงนี้ไปเลย
ให้คุณผู้ชมดูก่อนทำ
เนี่ย
นะฮะโอ้โหร่องน้ำหมากแก้มห้อยนะฮะ
ครับ
คอเนี่ย เริ่มเป็นริ้วแล้วนะ
อ่า
ใช่
แล้วก็ดูหลังทำ ดู
นี
จะจำได้ไหม่เนี่ย
โอ้เมื่อกี้บอกอายุมาผมยังงงเลย60แล้วโอ้คน 60
60 จริงเหรอ อืม
ตัวจริงนี่ดูเด็กนะฮะ
อ่ะ
ใช่แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพไปด้วยแหละออกกำลังกาย
อืม อ๋อออกกำลังกาย
อ
เทื
ม
กิน
คนิคบอกเทคนิคหน่อยเผื่อคนอายุจะ60แล้วต้องดูแลไง
ออกกำลังกายแล้วก็ ทำ IF ถ้ามีเวลาถ้าทำได้นะบางคนส่วนมากจะทำไม่ค่อยได้อะ
อ๋อ
อ๋อ
IF อ่ะ
งด
อ๋อ
อืม
8 ชั่วโมง
ขอโทษเพราะว่าพี่หุ่นดีด้วยก็เลยดูไม่มีอายุไม่เยอะ
ใช่แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายวันละ1
การที่หุ่นด้วย
ชั่วโมงก็พอค่ะไม่ต้องอะไรมากมาย
ทำอะไรฮะออกกำลังกายนี่วิ่ง
ออกกำลังกายก็พวกทำ cardio
อ๋อ cardio
แล้วก็เดิน
แล้วทาครีมอะไรมีไหม
อืม
อ๋อปกติ
เพราะดูแบบผิวพรรณอะไรไม่เหมือนคนที่อายุเยอะๆเลยนะพี่
อืม
ปกติทานน้ำเยอะ
เนี่ยเดี๋ยว
ผิวมือผิว
ขออนุญาต
ขออนุญาต
อะไรเนี่ย
นะฮะดูมือพี่เขานะเนี่ยดู
นะครับขออนุญาตนะครับ
เออ
แขน
โอ้โห
เขาเรียกอะไรนะพวกกะพวกอะไรนี่แทบไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
เลยนะฮะ
ไม่มีให้เห็นเลย
เออ
อืมคน
นะฮะ
อายุ60สวยแบบ เหมือนคนอายุ40